วันนี้ วันจันทร์ที่ หก กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาหารวันนี้ เมนูเช้า มักกะโรนีผัดซอสหมูสับ เมนูเพล ต้มข่าไก่ ผัดกะหล่ำปลีหมูสับ น้ำพริกปลากระป๋องผักลวก มะละกอ หกสิบ กิโลกรัม ผักบุ้งต้นอ่อน สิบแปด กิโลกรัม จากสวนตะวันแก้วอินทรีฟาร์ม ขออนุโมทนากับท่านฐานบดี คือกัลยาณมิตร ดวงใจจันทประสิทธิ์และหมู่คณะ กัลยาณมิตรดวงพร สัจจามักและหมู่คณะ กัลยาณมิตรนิพาวัน สุวิมลธีรบุตร กัลยาณมิตรนารีรัตน์อัฐรุ่งโรจน์ กัลยาณมิตรปิยธิดา ปิญชัยพัฒน์และครอบครัว กัลยาณมิตรพนิษฐ์อัครธัญกร กัลยาณมิตรสิริมาศพิพัฒนวงศ์ รวมทั้งเจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการถวายภัตตาหาร ให้กับพระภิกษุสามเณรร่วม หกร้อยสี่สิบ รูป ของศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จในพรรษานี้ ขอบุญบารมีนี้จงส่งผลให้ท่านเจ้าภาพทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ด้วยอายุวรรณะสุขะพลปฏิภาณ ธนสารและบริวารสมบัติให้ยิ่งยิ่งขึ้น ไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพาน และถึงที่สุดแห่งธรรมจงทุกท่านทุกประการเทอญ